ก๋วยเตี๋ยวแห้งไก่ฉีกค่ะ นี่จ้าไปค่ะก๋วยเตี๋ยวระกาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าสุดได้อะไรบ้างด้านในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแคบหมูกระเทียมเจียวแล้วก็เป็นแบบน้ำพริกอะ่ะ เฮ้ยหอมพริกกากหมูอะไรประมาณเนี้ย ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เราเป็นคนแซ่บ <laughs> คนที่แบบรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แยกมาให้แล้วแต่ว่าจะกินไม่กินเนาะมาคลุกเคล้าเส้นกัน ตัวเส้นเขาเหมือนเขาคลุกซอสมาแล้วนะ หอมกลิ่นกระเทียมขึ้นจมูกเลยทุกคน อืมหอม อืม อร่อยอ่ะ ตัวซอสเขามันจะมีความแบบเปรี้ยวๆ ได้เยอะนะดู ราคาห้าสิบบาทนะคะ ได้เยอะกินไปพร้อมกันเลยค่ะ
แคบหมูด้วย
แคบหมูด้วย อืม มันจะบอกว่าเป็นกล่องพกพากินได้สะดวก เราซื้อมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ระกาก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นห้าสิบบาท โอเคเลย ไปตำกันค่ะ